อ่าก็จะเป็นรอกราคาหลักร้อยนะครับ จากค่าย Seasir นะครับ Cast-X นะนี่คือตัวรอกนะครับอ่าตัวรอกนะเฮ้ยมีคลิกเสียงด้วยนะครับนี่รอกราคาถูกๆนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสาม จุดสาม spool ตื้นนะครับอ่า
มาดูสิ
spool ตื้นน่าจะเบากว่านะครับอ่า spool ตื้นอยู่ที่เรามาเริ่มกันที่ตัวลูกปืนก่อนแล้วกันนะครับอ่ะลูกปืนนะครับก็จะมีจุดเขาทำมาเหมือนค่ายดังเลยนะ
นี้นะ
อ่าเขาทำมาเหมือนค่ายดังเลยนะครับผ้าเบรกมีทั้งหมดสามแผ่นนะอ่าสำหรับผ้าเบรกมีสามแผ่น สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาแนวแบบรีวิวรอกนะครับอ่าก็จะเป็นรอกราคาหลักร้อยนะครับจากค่าย Seasir นะครับ Cast-X นะ อ่าค่าย Seasir Cast-X นะครับรอกราคาหลักร้อยนะครับสำหรับอ่าน้องๆมือใหม่นะครับเป็นรอกราคาประหยัดนะผมว่ามันก็เป็นรอกที่น่าเล่นนะครับ อ่าสำหรับรอกตัวนี้นะเป็นแบรนด์จีนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเผื่อแบบอยากลองตี้อยากลองอะไรต่างๆนะก็ลองดูได้นะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้นะครับราคาเบาๆนะครับเพิ่งหัดเล่นนะครับอ่ะเรามาดูข้างกล่องกันดีกว่านะครับอ่าก็จะเขียนรายละเอียดไว้นะครับ ก็เป็นรอก Seasir Cast-X นะครับรอบ เจ็ดจุดสาม ต่อหนึ่งนะครับ เจ็ดจุดสาม ต่อหนึ่ง ลูกปืนหกบวกหนึ่ง ball bearing นะครับกำลังเบรกอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับอ่าการจุสายนะครับอ่าการจุสายก็ สองจุดห้า อ่า พี อี สองจุดห้า ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับอ่า พี อี สาม นะครับอยู่ที่ ร้อยอ่า พี อี สาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับส่วน พี อี สามจุดห้า ที่หนึ่งร้อย เมตรนะครับสำหรับ spool นะครับเขามี spool สองลูกนะครับอ่าเป็นอันนี้ตัว spool ที่ผมคุยเมื่อกี้คือเป็น spool ลึกนะครับอ่าส่วน spool ตื้นนะครับอ่าก็ พี อี ศูนย์จุดแปด ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับ พี อี หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะครับส่วน พี อี หนึ่งจุดสอง ได้ หนึ่งร้อย เมตรนะครับอ่าสำหรับ Seasir Cast-X นะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโลโก้ เขาก็ กล่องก็จะดูบี้บี้นิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพอดีคนส่งเขา คนส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ ไม่เป็นไรผมรอกผมก็เปิดดูแล้วมันไม่มีอะไรเสียหายข้างในนะผมก็เลยอ่าอ่ะยอมรับเขาไปนะสำหรับอันนี้นะ หรือว่าไม่เป็นไรครับมันก็ไม่ใช่ว่าแต่คนส่งหรอกการแพ็คของของเขาด้วย ก็แพ็คมาแบบไอ้นี่เนาะอ่ะมาดูข้างในกันดีกว่าครับข้างในนะครับก็จะมีนะครับอ่า spool สองลูกนะครับก็คือลูกนี้ลูก spool ลึกนะนี่ลูกนี้นะ นี่คือ spool ลึกนะครับท่านผู้ชมอ่า spool ลึกนะ spool ลึกนะตัวนี้นะอ่าแล้วก็นี่เจ้าตัวรอกนะ อ่ะเอากล่องไว้ด้านข้างก่อนอ่า ตัวรอกแกะถุงออกมานะครับนี่ นี่คือตัวรอกนะครับอ่าตัวรอกนะเฮ้ยมีคลิกเสียงด้วยนะครับนี่รอกราคาถูกๆนะเบาๆนะ อ่าเพื่อจะได้เราเล้าในการเย่อปลานะผมว่าก็คลิกเสียงก็แบบ ดูแบบโอเคนะเออเหมือนแบบรอกหลักแบรนด์ดังๆเลยนะครับอ่าไม่ได้เสียงแบบเสียงใสแบบกิ้งๆนะไม่ใช่เหมือน spinning เหมือนรอกอ่าชุดคลิกเสียงแบบแต่งทั่วไปนะผมว่าน่าจะ ลักษณะเสียงแบบนี้น่าจะเป็นลิ้นนะอ่าเป็นลิ้นเสียงนะแต่ยังไงก็ลองไปชมนะครับยังไงผมวันนี้ผมก็จะผ่าให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยว่าภายในจะมีเป็นแบบไหนอะไรรูปแบบไหนนะครับผ้าบงผ้าเบรกเป็นแบบไหนนะครับเฟืองเป็นอะไรนะครับอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอรีวิวตัวรอกก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วผมก็จะมาผ่าให้ท่านผู้ชมได้ ดูข้างในนะครับ ก็มีคลิกเสียงนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับคอน spool อ่ามีคลิกเสียงด้วยนะปรับคอน spool ก็มีคลิกเสียงนะครับท่านผู้ชมนี่ ปรับคอน spool ก็มีคลิกเสียงนะอ่าอ่ะ spool นะครับก็จะมีสองตัวนะครับอ่าแขน แขนหมุนนะครับเป็นแขน อ่าทรงเป็นแขนอลูนะครับอ่าเจาะ เจาะรูลด น้ำหนักนะครับแล้วก็ knob นะครับน่าจะเป็นไซออนหรือเปล่าหรือพลาสติกพลาสติกธรรมดานี่แหละครับผมดูแล้วถ้าจะไม่ใช่ไซออนนะอ่าพลาสติก นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะอ่าก็สำหรับราคานี้นะครับราคาหลักร้อยนะอ่าอ่ะ อันนี้ก็ด้านข้างนะครับเขาก็จะ อ่า เขียนโลโก้ไว้เป็น Seasir นะครับอ่าปรับหน่วงนะครับมีนี่ตรงจุดปรับหน่วงนะ อ่าปรับหน่วงได้ สิบแปดระดับนะครับอ่าเป็นน่าจะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับแบบนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนั่นไงครับเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอา spool ออกมาก่อนนะอ่า อ่ะนี่ไง เป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับนี่เห็นไหม อ่าเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับสำหรับเอา spool ออกมานะนี่นี่ไง แต่เขาก็นะ ก็ไม่สามารถเอาออกจากตัวรอกได้นะครับกันหล่นหายนะอ่าเขาก็ทำมาดีนะครับไอ้ตัวนี้นะกันหล่นหายนะครับบางทีนะครับเราจะเปิด spool ออกมาดูนะครับเผื่อมีเศษอะไรมาอ่า ติดอยู่ตรงขอบ spool อะไรต่างๆเผื่อเราจะกดออกนะเพื่ออยู่หน้างานนะบางทีไอ้ตัวเนี้ยมันมีไว้ก็ดีนะครับเวลาเรากดเผื่อบางทีนะดูผมกดให้ดูนะครับสมมติเรากดนะมือใหม่บางทีไม่ได้เอามือมาดันไว้อย่างนี้นะ อ่ากดแบบนี้เลยปุ๊บมันก็จะเด้งปังออกไปเลยนะเออ อ่าอันนี้ก็เขาก็ save ไว้ให้เราด้วยนะครับอ่ะแบรนด์ Seasir นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม นะครับท่านผู้ชมเราก็จะมาชั่งน้ำหนักตัวรอกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้ารอก Seasir นะครับ Cast-X นะ อ่ะ ผมก็จะเปิดเครื่องชั่งน้ำหนักก่อนนะครับอ่าศูนย์ศูนย์นะอ่าผมลองชั่งดูนะครับ อ่า น้ำหนักตัวรอกของเขาจะอยู่ที่ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสาม จุดสามสี่ กรัมนะครับอ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสามสี่ กรัมนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ บวกลบ อ่า ลองมาใส่ตัวกับตัว spool ตื้นดูนะครับเออ spool ลึกดูนะเออ spool ลึกจะหนักเท่าไหร่นะ อ่าเมื่อกี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ อ่า อ่ะ spool ลึกก็จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับอ่าน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นสองร้อยอ่าสองร้อยกรัมนะครับจุดเจ็ดนะครับ สองร้อย จุดเจ็ดสี่ กรัมนะครับ อ่า สองร้อยจุดเจ็ดสี่ กรัมนะอ่า อ่ะมาชั่งน้ำหนักตัว spool กันดีกว่านะครับอ่าตัว spool นะ spool อ่า spool พร้อมแบริ่งนะครับอ่าสองตัวนะครับเขาก็จะมีอ่าตัว spool อยู่สองลูกนะครับก็ spool ตื้นนะครับอ่าอันนี้ spool ตื้นอันนี้ก็จะเป็น spool ลึกนะครับอ่ามามาเริ่มที่ spool ลึกกันก่อนดีกว่านะครับ อ่า spool ลึก spool ลึกอยู่ที่สิบสามกรัมครับนี่อยู่ที่สิบสามกรัมนะ มาดู spool ตื้นนะครับอ่า spool ตื้นน่าจะเบากว่านะครับอ่า spool ตื้นอยู่ที่ อ่าตีไปสัก แปดจุดหก กรัมแล้วกันนะครับ แปดจุดหก กรัมนะจริงมัน แปดจุดห้าเก้า เลยครับก็ตีเป็น แปดจุดหก กรัมแล้วกันนะครับ อ่า สำหรับ spool ตื้นนะ ก็ถือว่าเป็น spool ที่เบานะครับอ่าผมดูแล้วน่าจะเล่นเหยื่อเบาได้ดีอยู่นะอ่าสำหรับ spool ตัวนี้นะ เออ เพราะเราตัวนี้ผมก็ซื้อมาแต่ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับผมก็ชั่งน้ำหนักอะไรให้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไป ผมก็จะมาผ่ารอกไอ้เจ้านี้ให้ดูนะครับว่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับระบบภายในเป็นยังไงนะครับดีหรือไม่ดียังไงนะครับเดี๋ยวผมขอผ่าก่อนนะครับแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าชิ้นส่วนชิ้นนี้เป็นชิ้นอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชมผมก็รื้อรอกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาไล่เรียงนะครับสำหรับภายในของเจ้ารอก Seasir Cast-X นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวลูกปืนก่อนแล้วกันนะครับอ่ะลูกปืนนะครับ ก็จะมีจุดนี้นะครับอ่าเป็นลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับ อยู่จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะอยู่ตรงอ่าตัว ประคองอยู่ กับตัวพีเนียนนะครับ เป็นตัวลูกปืนใหญ่นะครับ เม็ดนี้นะ แล้วก็ประคองเฟืองพีเนียนอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะประคองเป็น บนและล่างนะครับเป็น X-Shift นะค่ายดังเขาเรียกว่า X-Shift นะครับอ่าอ่า ก็จะประคองอยู่เฟืองพีเนียนนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมเอาเฟืองพีเนียนออกมาให้ดูก่อนนะ เฟืองพีเนียนนะครับ ก็จะประคองอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ลูกใหญ่ประคองอยู่ตรงนี้ ลูกเล็กจะประคองอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่ ก็จะประคองบนล่างนะครับของเจ้าเฟืองพีเนียนนะ สำหรับชุดลูกปืนเซตนี้นะครับ แล้วก็อีกลูกปืนจุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีลูกปืนนะครับ ตรงฝั่งแม่เหล็กนะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรง spool นะครับ ตรง spool ตื้นหนึ่งลูกนะครับ spool ตื้นอีกหนึ่งลูกนะครับผม แล้วก็ spool ลึกอีกหนึ่งลูกนะ spool ลึกอีกหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็จะมีตรง ลูกปืนเฟืองตัวหนอนนะครับจะอยู่กับเฟืองตัวหนอนตรงนี้นะ เดี๋ยวนะผมมาใส่ให้ดู ก่อนนะครับอ่านี่เขาจะอยู่อย่างนี้ นะ เฟืองตัวหนอนนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่า สำหรับเฟืองตัวหนอนนะครับ ประคองเฟืองตัวหนอน อ่า สำหรับลูกปืนนะครับ ผมจะไล่ให้ดูนะครับว่ามีกี่ลูกนะอ่ามีหนึ่งนะครับ ตรงเฟืองตัวหนอนนะครับหนึ่งเฟืองตัวหนอนสอง อ่าฝั่งแม่เหล็กนะครับ เป็นสองตัว สามเป็น ตรงติดกับตัว spool นะครับอ่าสามแล้วนะครับ แล้วก็ติดกับ spool อ่าลึกอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็น อ่าสี่นะครับอ่าเป็นสี่ลูกแล้วนะครับอ่า แล้วก็ อ่าประคองเฟืองพีเนียนอ่าพีเนียนนะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัวประคองตัวล่างนะครับ ก็จะอยู่ อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นห้านะครับ ลูกที่หกนะครับ ก็ประคองเฟืองพีเนียนนะครับอ่าตัวบนนะครับ ติดกับอ่าปรับคอน spool นะครับ แล้วก็ อ่าอีกหนึ่งลูกนะครับ กันกับ one way นะครับ คือลูกปืนลูกนี้นะครับ ลูกปืน one way นะครับอ่าทั้งหมดจะเป็นหกบวกหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น สามารถที่จะอัปเกรดนะครับอ่าลูก จุดที่เป็นบูทนะครับ ที่จะอัปเกรดได้นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ อ่าตรงจุดนี้นะ คือเขาจะเป็นบูชมานะครับใต้เสานะครับอ่าใต้เสาเฟืองนะครับอ่าเป็นเสานะครับมันจะเป็นบูชมานะครับเราอัปเกรดได้นะครับอ่า แล้วก็ตรง knob นะครับอ่า knob ก็เป็นบูชมาเหมือนกันนะครับนี่ เขาจะเป็นบูชมาเหมือนกันนะครับ knob เป็นบูช มาเหมือนกันนะครับ knob knob ก็จะเป็นบูชนะครับสี่ทั้งสี่ อันเลยนะครับอ่าสี่เม็ดก็จะเป็นบูชหมดนะครับสำหรับ knob นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาวัดให้ดูนะครับว่า อ่า ลูกปืนขนาดอะไรบ้างนะครับอ่ะ เดี๋ยวเอาเวอร์เนียมานะครับ จะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะอ่าสำหรับผมจะเริ่มอ่าตัว ไอ อ่าลูกปืน อ่าตัวบูทนะครับบูทใต้เสานะครับอ่าใต้เสานะครับอ่าดูความหนานะครับอ่าความหนานะครับ อ่าความหนาเขาจะอยู่ที่ นะ จะอยู่ที่ สองจุดเก้า นะครับก็คือสามนะครับความหนาสามนะครับอ่าสามมิลนะครับอ่า ความโตนะครับความโตก็ อยู่ที่ เก้ามิลนะครับความโตที่เก้ามิลนะครับอ่ารูในนะครับเคลียร์ในนะครับ อ่าเคลียร์ในเขาจะอยู่ที่ห้ามิลนะครับอยู่ที่ห้ามิลนะอ่า เคลียร์ในจะอยู่ที่ห้ามิลนะครับ อ่ะมาตรง อ่าบูท ไอตัว knob นะครับอ่ะมาดูความหนานะครับอ่า ความหนาเขาจะอยู่ที่ สองมิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่สองมิลนะครับ อ่าความโตภายนอกนะครับ อุ้ย ความโตภายนอกนะ นะแป๊บหนึ่งนะครับ ความโต จะอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับอ่าความโตภายนอกแล้วก็เคลียร์ในนะครับ จะอยู่ที่สี่มิลนะครับอ่าเคลียร์ในอยู่ที่สี่มิลนะครับ เคลียร์ในสี่มิลนะอ่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าก็ฟังเสียงเอานะครับท่านผู้ชม อ่าผมบอกได้นะครับอ่านี่ก็คือลูกปืนที่สามารถอัปเกรดได้นะครับอ่า จากหกนะครับก็จะเป็น อ่า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ดเม็ดนะครับที่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ อ่าลูกปืนนะ ก็ลองไปหาลูกปืน มาซื้อมาใส่เพิ่มนะครับอ่าตัวไม่กี่ตังค์หรอกครับไม่ต้องเอาราคาสูงมากครับก็เกรดทั่วไปธรรมดาพอใช้งานนะอ่าสำหรับลูกปืนนะครับ ก็ราคาก็ไม่ต้องแรงมากหรอกครับมา ต่อไปเราก็จะมาดูชุดลายไกด์นะครับอ่าชุดลายไกด์นะครับอ่าชุดลายไกด์ชุดนี้นะครับเหมือนค่ายดังเลยนะครับเขาทำมาเหมือนค่ายดังเลยนะ อ่าเขาทำมาเหมือนค่ายดังเลยนะครับ อ่า เนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นเหมือนอ่าสมมติอ่ารูนี้จะใหญ่นะครับฝั่งนี้จะใหญ่ฝั่งที่ออกจะเล็กนะครับอ่าจะเป็นอ่าตัววงรีนะครับอ่ารูออกจะเป็นวงรีนะอ่าก็ อ่า มันช่วยเรื่องความเครียดของสายนะครับเวลาสายตีออกไปนะอ่า มันจะช่วยเรื่องความเครียดของสายนะครับอ่าก็เหมือนค่ายดังนะครับอีกค่ายหนึ่งนะ อืม แล้วก็ มาตัว เฟืองตัวหนอนนะครับอ่าเฟืองตัวหนอนเขาก็จะเป็นน่าจะเป็น อ่าทองเหลืองชุบนะครับอ่า น่าจะชุบอ่า ไออะไรนะชุบโครเมียมเออชุบโครเมียมนะครับจระบีเขาจะเป็นเป็นสีฟ้านะเออตัวจระบีเขานะครับนี่นี่เฟืองตัวหนอนนะครับ ก็จะชุบเหมือนน่าจะน้ำหนักอ่ะมันเยอะๆอ่ะน่าจะเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมนะครับแล้วก็ จระบีเขาก็เป็นสีฟ้านะเออ แล้วก็ตัวผ้าเบรกนะครับสำหรับผ้าเบรกนะครับมีทั้งหมดสามแผ่นนะครับ ผ้าเบรกมีทั้งหมดสามแผ่นนะอ่าสำหรับผ้าเบรกมีสามแผ่นนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเป็นผ้าเบรกปาเก้นนะครับอ่าเป็นผ้าเบรกปาเก้นนะครับก็ ช่วยในเรื่องความหนึบของเบรกนะครับสำหรับผ้าเบรกปาเก้นหนึบอ่าแน่นแต่ว่าข้อเสียเขาก็มีนะครับมันไม่ค่อยทนความร้อนเท่าไหร่ อ่ามันก็ทนแหละครับแต่ว่าจะเกิดความร้อนมาปุ๊บมันจะเริ่มหนืดนะครับ มันจะเริ่มไหลๆนิดนึงนะมันจะแบบยังไงอ่ะมันจะเริ่มติดอ่ะครับพยายามนะครับผมบอกได้เลยว่าผ้าเบรกแบบนี้พยายามคลายเบรก ออกไว้นะครับกันผ้าเบรกติดนะครับอ่าผ้าเบรกแบบนี้นะปาเก้นนะครับอันนี้จะเป็นตัวแผ่นรองใต้ เฟืองนะครับอ่าก็เป็นตัวเบรกอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับก็เป็นปาเก้นนะครับ เป็นปาเก้นเหมือนกันนะอ่าเป็นปาเก้นนะ อ่า แล้วก็เฟืองทองเหลือง นะครับนี่เฟืองหลักเขาเป็นทองเหลืองนะครับ นี่เฟืองหลักก็เป็นทองเหลืองนะครับเป็นจระบีสีฟ้าเหมือนกันนะครับอ่าค่ายนี้เขาจะออกแนวจระบีสีฟ้านะครับอ่าเป็นทองเหลืองนะเฟืองหลักนะครับอ่าเฟืองพรีเมียมนะครับก็ทองเหลืองนะครับอ่าจระบีสีฟ้าเช่นเคยนะนี่สายฟ้าสายฟ้านะครับ อ่า แล้วก็มาชุดแผ่นกดเบรกนะครับอ่ากดเบรกและคลิกเสียงนะครับ นี่ชุดแผ่นกดเบรกและคลิกเสียงของเขานะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวนี้เป็นแผ่นกดเบรกนะครับอันนี้ก็แผ่นกดเบรกแผ่นล่างนะครับอันนี้จะเป็นลิ้นเสียงนะครับอันนี้ก็เป็น ชุดกดเบรกเหมือนกันพร้อมเป็นลิ้นเสียงให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นลิ้นตัวนี้เป็นตัวกรีดเสียงนะครับให้เกิดเสียงปลาลากเวลา จะได้มี อรรถรสในการเย่อป่านะครับอ่าก็จะมีเสียงเล้าๆนะครับนี่ นะครับตัวนี้นะอ่า ก็ชุดหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือชุดเสียงตัวปรับคอนของเขานะครับ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับผมรื้อออกมาอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นเสียงนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรีดเสียงนะครับอ่าก็จะเป็นเหมือนฟันเฟืองนะครับอ่าเป็นฟันเฟืองอยู่ตรงนี้นะ ก็เป็นตัวกรีดเสียงนะครับอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับอืม ก็โดยรวมนะครับก็ถือว่าโอเคนะข้างในผมว่าก็ถือว่า เหมือนค่ายดังที่เขาทำทำกันอยู่นะอ่า ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับข้างในถือว่าโอเคนะ ผมก็อ่ะ ก็เดี๋ยวก็จะประกอบนะครับกลับคืนนะครับแต่อาจจะไม่ได้ประกอบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะผมรื้อแล้วผมอธิบายเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็บอกได้ประมาณนี้นะครับนะเออผมลืมบอกอีกนะครับสุดท้ายนะครับเม็ดแม่เหล็กนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดเก้าเม็ดนะครับอ่าผมลืมบอกไปเม็ดแม่เหล็กอยู่ทั้งหมดเก้าเม็ดนะครับเม็ดแม่เหล็กนะ เก้าเม็ดก็คือนี่อันนี้ กระจุกนี้กระจุกนี้สามนะครับกระจุกกระจุกนี้สาม สามนะครับเป็นเก้านะครับ รวมกันเป็นเก้านะครับ ก็ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ารอก Seasir Cast-X นะครับอ่ะ ผมก็ ช่วงนี้ผมก็จะทำคลิปแนวรีวิวซะส่วนเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็พอดี แฟนผมท้องนะผมก็จะไม่ได้ออกตกปลานะครับจะงดตกปลานิดนึงนะแล้วก็มา ผ่ารอกอะไรให้ท่านผู้ชมดูนะเรื่อยๆนะครับก็ รอกทุกตัวนะถึงเวลาที่ผมก็ต้อง ได้เริ่ม maintenance มันแล้วผมก็จะมาผ่าให้ท่านผู้ชมว่ารอกแต่ละตัวมีอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับข้างในนะครับทั้งแบรนด์ดังนะครับอ่าแบรนด์ดังทั้งสองแบรนด์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แบรนด์จีนอะไรต่างๆนะครับว่าข้างในโอเคไหมมีรอกตั้งแต่รอกราคา หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับอ่ารอกผมนะครับผมก็ใช้แบบแทบทุกทุกอย่างนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องงดตกปลานิดนึงครับอีกเก้าเดือนเจอกันนะครับสำหรับการตกปลานะครับอ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าว่าเราจะไปผ่ารอกตัวไหนให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ บายบายครับผม